เกิดวังปารุสก์ เล่มที่หนึ่ง บทที่หกต่อ นับตั้งแต่วันที่พ่อก็ไปหาท่านหญิงชวลิต ที่วังเสด็จลุงกรมราชบุรี แม่จึงขอให้หย่ากันเสียจะดีกว่า ข้าพเจ้าได้อ่านลายพระหัตถ์พ่อมีถึงแม่ ไม่ทรงเห็นด้วยเลยในการที่จะหย่าต่อกัน ท่านยังยืนยันว่ารักกันอย่างอากับหลาน ฉะนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องเลิกไปหาท่านหญิงชวลิต ต่างฝ่ายจึงต่างยันต่อกันไม่ยอมแพ้ต่อกันตามกฎหมายไทยในสมัยนั้น ภรรยาจะหย่าสามีเพราะสตรีอื่นไม่ได้ แต่สามีจะหย่าภรรยาเพราะผู้ชายอื่นได้ เมื่อเช่นนั้นก็ต้องหย่ากันโดยวิธียินยอมกันทั้งสองฝ่าย แม่มีทนายอังกฤษมิสเตอร์ไรท์ ส่วนทนายของพ่อนั้นคือเสด็จปู่สวัสดิ์ เมื่อตกลงหย่ากันแล้วก็มีเรื่องเงินรายจ่ายของแม่ ในชั้นต้นแม่บอกว่าไม่ต้องการเงินจากพ่อเลย เพราะแค้นใจอย่างยิ่งจึงไม่อยากจะรับเงินจากพ่อ แต่มิสเตอร์ไรท์มีใจดีอธิบายกับแม่ว่าการโกรธแค้นเคืองนั้นแม้จะรุนแรงมากในปัจจุบันทันด่วนก็จริง นานๆเข้าแล้วมักจะคลายลง เมื่อหายโกรธแล้วไม่มีเงินเลยจะลำบากอย่างยิ่ง ในที่สุดแม่จึงยอมรับเงินทุนห้าพันปอนด์สเตอร์ลิงและรายได้ประจำปี ปีละหนึ่งพันสองร้อยปอนด์ เพชรพลอยที่ย่าได้พระราชทานแม่เป็นอันมากเพราะเคยโปรดมากนั้นย่าได้ทรงสั่งให้แม่ปั๊ม ไปหาแม่อธิบายว่าเพชรเหล่านั้นเป็นของไทยแม่ไม่ควรเอาไปด้วย ถ้าถวายคืนแก่พระองค์แล้วท่านจะพระราชทานแก่ข้าพเจ้าผู้เป็นลูกโดยตรงแม่ยินยอมถวายคืนโดยดี แต่พ่อเมื่อทรงทราบเสียพระทัยมากข้าพเจ้าได้อ่านลายพระหัตถ์ที่มีถึงแม่ ทรงขอโทษแม่แทนพระมารดาของท่านที่ว่าที่ท่านว่าทรงทำผิด ของเพชรพลอยเหล่านั้นได้พระราชทานกับแม่เป็นของส่วนตัว เมื่อแม่กับพ่อได้หย่ากันโดยแม่มิได้เคยมีความผิดอย่างใด พ่อทรงเห็นว่าย่าไม่ควรจะทรงเรียกของเพชรเหล่านั้นคืน บรรดาข้าวของอย่างใดที่พ่อได้ประทานแม่เป็นส่วนตัวก็ได้ทรงอ้อนวอนขอให้แม่ไม่คืนแก่ท่าน ขอให้เอาไปใช้หรือเก็บไว้ตามใจ แม่ก็เอาไปบ้างพอสมควร เฉพาะอย่างยิ่งของบางสิ่งที่แม่รักหรือชอบเป็นพิเศษ ของที่แม่ทิ้งไว้กับพ่อก็มีเป็นอันมาก ย่านั้นทรงเกี่ยวข้องกับการหย่าครั้งนี้โดยตรงแต่ก็น้อย แต่ข่าวเรื่องการหย่าอันสำคัญนั้นทำให้ไม่สบายพระทัย ฉะนั้นจึงเอาจึงอาจจะทำให้ไม่ทรงสบายทางพระกายมากขึ้นด้วยก็ได้ เมื่อกลับจาก ญี่ปุ่นและแคนาดาใหม่ๆ แม่ก็ไปเฝ้าย่าบ่อยๆตามธรรมดา วันหนึ่งแม่ได้ทูลบ่นถึงเรื่องพ่อกับท่านหญิงชวลิต ย่าไม่ทรงเชื่อหาว่าแม่คิดได้คิดไปไกลเช่นนั้นเอง พ่อกับท่านหญิงชวลิตรักกันอย่างอากับหลาน แม่ไม่ยอมเห็นด้วยต่างฝ่ายต่างเถียงกัน ในที่สุดแม่จนปัญญาเลยโกรธและลุกขึ้นเดินออกจากห้อง ลืมที่จะหมอบกราบทูลลาและคลานออกจากห้องตามธรรมดา นับตั้งแต่วันนั้นแม่ก็มิได้ไปเฝ้าย่าอีกเลย เมื่อแม่ไปแล้วย่าได้ทรงเรียกข้าพเจ้าไปเฝ้าจนใกล้บนพระแท่นได้ทรงกอดจูบข้าพเจ้าแล้วรับสั่งว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องตกใจที่แม่ไม่ได้ที่แม่ได้ไปเสียแล้ว เพราะองค์ท่านจะทรงรักและเลี้ยงดูข้าพเจ้าเองแทนแม่ เมื่อแม่ออกไปจากเมืองไทยก็ไปเมืองเซี่ยงไฮ้ในประเทศจีน ทั้งนี้เพราะที่นั่นมีชนชาติรัสเซียที่หลบหนีภัยปฏิวัติมามากมายหลายแสนคน ภายในไม่ช้าแม่ก็ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมสงเคราะห์คนรัสเซีย ทั้งได้รับทั้งหลายทำงานหนักเพื่อช่วยชีวิตเหลือคนเหล่านั้น แช่มคนใช้สนิทของแม่อยากจะติดตามไปด้วย แต่แม่ต้องห้ามไม่ให้ไปเพราะแช่มไม่สบายเลย แม้เมื่อครั้งที่ไปญี่ปุ่นและแคนาดากับแม่ แช่มก็ไม่สบายอยู่เกือบตลอดเวลา จนทำความลำบากให้กับแม่อยู่มาก ครั้นแม่ไปคราวนี้ก็มีคนใช้ใหม่ชื่อ สวน ซ้วน อาสาไปด้วย แม่กับซ้วนไปเช่าห้องอยู่ที่บ้านที่เขาให้เช่าเป็นห้องๆ แต่กินอาหารรวมกัน แต่แรกแม่คิดว่าถ้าทางรัสเซียมีสงครามกลางเมือง มีฝ่ายขาวจะพยายามต่อสู้ปราบปรามฝ่ายแดงคือคอมมิวนิสต์ แม่อาจจะไปเป็นนางพยาบาลช่วยในกองทัพของฝ่ายขาว แต่การสงครามกลางเมืองก็จบลงในไม่ช้า เพราะทางฝ่ายคอมมิวนิสต์ชนะ เมื่อมีงานทำที่เซี่ยงไฮ้ในการช่วยชาวรัสเซียที่ได้หนีมาจากภัยปฏิวัติ แม่ก็ค่อยสบายใจอีกประการหนึ่ง การอยู่เมืองจีนนั้นแปลได้ว่าอยู่ใกล้พี่ชายของแม่คือลุงอีวาน ซึ่งได้เป็นคนใหญ่คนโตในวงการรถไฟจีน ทำงานอยู่ที่กรุงปักกิ่งในการหย่ากับพ่อและออกเดินทางไปต่างประเทศ แม่มิได้เคยคิดที่จะพาข้าพเจ้าไปด้วยเลย ทั้งนี้เพราะแม่รู้สึกว่าข้าพเจ้าเกิดมาเป็นไทยทั้งเป็นเจ้า จึงควรจะได้รับการอบรมอย่างคนไทย ส่วนแม่เองนั้นมิใช่แต่จะออกไปต่างประเทศเท่านั้น แม้ประเทศของตนเองก็ไม่มีที่จะไปอยู่ ข้าพเจ้าทราบว่าการหย่ากันระหว่างพ่อกับแม่ครั้งนั้นทำให้คนไทยโดยมากตื่นเต้นและประหลาดใจกันทั่วไป ทั้งนี้เพราะใครๆพากันคิดว่าพ่อเป็นบุรุษที่วิเศษมีเมียคนเดียวและภายในเวลานานถึงเกือบสิบสามปี เกือบจะมิได้เหลียวแลผู้หญิงอื่นเลย ซึ่งส่วนมากก็เป็นความจริง มีบางคนรวมทั้งเจ้านายชั้นสูงผู้ใหญ่ที่เห็นว่าการหย่าของแม่นั้นเป็นของดี ข้าพเจ้าจำได้ว่าคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ยินย่าท่านเล่ากับคนที่มาเฝ้าว่า เสด็จปู่เทววงศ์นั้นดีพระทัยมาก ได้รับสั่งว่าเมื่อท่านกลับทรงนึกถึงพระราชวงศ์เสียได้เช่นนั้นก็เป็นของดีมาก แต่ย่าดูเฉยๆไม่ทรงเอออวยด้วย ทูลหม่อมลุงนั้นเมื่อแม่ไปทูลลาได้ทรงแสดงความเสียพระทัยในหนังสือหย่านั้น เสด็จปู่สวัสดิ์ในฐานเป็นทนายของพ่อได้ขอให้แม่คืนตราแลเหรียญรัตนาภรณ์แม่ก็เซ็นว่าจะยอมคืน แต่ทูลหม่อมลุงกลับพระราชทานคืนให้กับแม่อีก ครั้นเมื่อแม่ไปแล้วพ่อก็แสดงพระประสงค์ว่าจะแต่งงานกับท่านหญิงชวลิตแต่ทูลหม่อมลุงไม่พระราชทานพระบรมราชานุญาตเลย ทำให้หม่อมลุงกับพ่อนั้นเกิดตึงเครียดกันขึ้น ย่านั้นเข้ากับพ่อ เมื่อทูลหม่อมลุงไปเฝ้าย่าซึ่งจะกลายเป็นครั้งสุดท้ายย่าหันพระขนอนให้เสียไม่ยอมรับทูลหม่อมลุง ประทับคอยอยู่นานเท่าใด ย่าก็ไม่หันมาพบในที่สุดทูลหม่อมลุงก็ทูลลากลับ แม่กับลูกท่านก็มิได้พบกันอีก คงจะเป็นที่สลดพระทัยแก่ทูลหม่อมลุงเป็นที่สุด ข้อนี้แปลกมากก็คือแม้ย่าจะพลอยกลิ้วทูลหม่อมลุงและเข้ากับพ่อ ครั้นพ่อทรงออกความเห็นว่าย่าควรจะแต่งท่านกับท่านหญิงชวลิตที่พญาไท ท่านย่าก็ทรงฟังแล้วก็คงนิ่งๆอยู่เสียนับตั้งแต่มีเรื่องนั้นขึ้น ย่ายังมิได้ทรงโปรดให้พ่อนำท่านหญิงชวลิตเข้าเฝ้าเลย ดูประหนึ่งท่านยังทรงลังเลพระทัยยังไม่สามารถจะตกลงพระทัยว่าจะรับรองการผันแปรทั้งหลายแหล่นั้นได้อย่างไร แต่ข้อที่สำคัญในชีวิตของข้าพเจ้าคือ นับตั้งแต่แม่ได้ออกเดินทางไปแล้ว ทั้งย่าและพ่อได้ทรงเอาพระทัยใส่ทรงรักและเอ็นดูในตัวข้าพเจ้ายิ่งขึ้นอีกเป็นอันมาก อนึ่งเมื่อแม่ออกเดินทางไปแล้ว ท่านหญิงชวลิตเข้ามาที่วังปารุสก์อีกทุกๆวัน โดยที่พ่อไปรับเมื่อเสร็จราชการตอนเย็นแต่ไม่ได้มาค้างที่วังปารุสก์ ทั้งนี้น่าจะเป็นเพราะพ่อยังคอยการเสกสมรส ซึ่งท่านได้ทูลขอให้ย่าทรงจัดที่พญาไท แต่ย่าท่านก็ยังทรงนิ่งอยู่เสียเฉยๆ ภายหลังจากที่แม่ไปเมืองนอกได้มีอุบัติเหตุอันน่าหวาดเสียวทั้งน่าสังเวชบังเกิดขึ้นที่วังปารุสก์คือ ในเวลาเช้าเมื่อข้าพเจ้าลงบันไดมาขึ้นรถยนต์จะไปโรงเรียน ข้าพเจ้าเห็นคนพากันชุมนุมชุลมุนกันอยู่มาก มีรถพยาบาลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาจอดอยู่ มีเปลหามวางอยู่ริมถนน ในเปลหามนั้นมีแช่มคนใช้สนิทของแม่นอนครางอยู่ เพราะเขายังไม่ทันได้หามเปลขึ้นใส่ในรถพยาบาล เคราะห์ดีที่เขาได้เอาผ้าคลุมตัวแช่มไว้ ข้าพเจ้าจึงไม่เห็นว่าถูกบาดเจ็บอย่างใด คือข้าพเจ้าได้ทราบภายหลังว่า แช่มได้ขึ้นไปบนตำหนักถึงชั้นสามแล้วจึงกระโดดลงมา แต่เคราะห์ร้ายที่ไม่ตายทันทีข้าพเจ้าจึงได้พบกำลังนอนครางอยู่ ได้ทราบว่าไปตายที่โรงพยาบาล การที่แช่มกระโดดหน้าต่างตายนี้ คนโดยมากว่าเป็นเพราะเสียใจที่แม่ไม่สามารถพาไปเมืองจีนด้วย จนได้พูดกับคนอื่นๆว่าจะไม่ยอมรับใช้ท่านหญิงชวลิตแทนรับใช้แม่ เรื่องแช่มกระโดดหน้าต่างตายพ่อกริ้วมาก เมื่อข้าพเจ้าทูลถามท่านภายหลัง ว่าเป็นเพราะเหตุใดแช่มจึงได้ทำเช่นนั้น ท่านพระพักตร์บึ้ง พลางทรงตอบว่าเพราะแกบ้า ข้าพเจ้าคงไปนอนค้างที่พญาไททุกทุกคืนวันเสาร์ เวลาโรงเรียนเปิด เมื่อข้าพเจ้าไปถึงตอนค่ำวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลา มีคนมีผู้บอกว่าย่าไม่สู้จะทรงสบายขอให้พวกเราเด็กๆทำเสียงเอ็ด ครั้นข้าพเจ้าเข้าไปนอนเบื้องหลังพระแท่นท่านก็บรรทมหลับอยู่ เมื่อข้าพเจ้าออกมาจากบรรทมในเวลาเช้าวันอาทิตย์ก็ยังบรรทมหลับจึงไม่ได้ทูลลา พอข้าพเจ้ากลับถึงบ้านพ่อถามว่าสมเด็จย่าทรงเป็นอย่างไรข้าพเจ้าก็ทูลว่าไม่สู้จะทรงสบาย ทั้งพ่อและข้าพเจ้าก็ไม่ตกใจเป็นพิเศษอย่างใดเพราะย่าท่านไม่ทรงสบายอยู่บ่อยๆอย่างที่เราเรียกกันว่าสามวันดีสี่วันไข้ ฉะนั้นเมื่อวันรุ่งขึ้นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียนตามธรรมดา เวลาที่ข้าพเจ้ากำลังกินอาหารกลางวันอยู่ที่โรงเรียนได้นั่งที่โต๊ะพิเศษของวังพญาไทตามธรรมดา มหาดเล็กของพ่อคือปลัดกรมพ่วงขุนมาศหริภุญชัยพ่วงจุลเสวตได้เดินมาหาข้าพเจ้า สีหน้าดูบึ้งตึงเครียดผิดธรรมดามาบอกกับข้าพเจ้าว่าทูลกระหม่อมรับสั่งให้เชิญฝ่าบาทเสด็จกลับวังเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไม่แถลงเหตุผลอย่างใด แต่แรกข้าพเจ้าก็ตกใจ นึกว่าตนไปทำความผิดอย่างร้ายกาจอย่างใดเข้าแล้ว พ่อคงจะกริ้วมากถึงกับจะต้องทรงเอ็ดทันที จะรอจนตอนค่ำก็ไม่ได้ ครั้นถึงวังปารุสก์พอลงจากรถก็แลเห็นมหาดเล็กยืนหน้าบึ้งกันอยู่เป็นอันมาก และทุกๆคนมีผ้าพันแขนดำไว้ทุกข์ ไม่ต้องมีใครบอกข้าพเจ้าอย่างใดก็เดาได้ทันทีว่าข้าพเจ้าสิ้นย่าของข้าพเจ้าเสียแล้ว ของอันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ข้าพเจ้าขึ้นไปยังห้องของข้าพเจ้าชั้นบน พบชมกำลังร้องไห้อยู่และชมบอกว่าย่าสวรรคตเสียแล้ว ข้าพเจ้าตะลึง ใจอัดอั้นตัวชาไปหมด แต่ในตาแห้งรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ จึงเอนตัวลงนอนนิ่งอยู่บนเก้าอี้ยาว ราวสองชั่วโมงภายหลังพ่อจึงเสด็จกลับ ข้าพเจ้าวิ่งไปรับเสด็จที่หัวบันไดชั้นบนตามเคย เสียงรองพระบาทกับเดือยยังหนักแน่นอยู่ตามเคย แต่ดู ทรงดำเนินช้าลงกว่าธรรมดา ครั้นถึงชั้นบนพอแลเห็นข้าพเจ้าท่านก็ผวาเข้าหา ทรงกอดข้าพเจ้าเข้าไว้พลางทรงกรรแสงอย่างรุนแรง ข้าพเจ้าก็เลยพลอยร้องไห้โฮใหญ่ คราวนั้นจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ข้าพเจ้าได้เห็นพ่อทรงพระกรรแสง เมื่อค่อยสร่างความโศกชั่วคราวแล้ว ข้าพเจ้าอดรู้สึกไม่ได้ว่าชุดแรกและชุดที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้าได้ปิดม่านลงเสียแล้ว ค่ำวันนั้นเราไปที่พระบรมมหาราชวังในการสรงน้ำพระบรมศพ ซึ่งได้ถูกเชิญไปที่นั่นจากวังพญาไท ห้องสรงน้ำพระบรมศพนั้นก็คือห้องน้ำเงินที่ข้าพเจ้าเคยกินอาหารเมื่อไปอยู่กับญาติที่ในวังหลวง คนที่ไปในงานแต่งเต็มยศทั้งสิ้น เมื่อไปถึงที่นั่นพระบรมศพอยู่ในห้องพระบรรทม ในไม่ช้าก็หามท่านออกมาที่ห้องสีน้ำเงิน โดยใช้พระเก้าอี้หามซึ่งเคยใช้มาเมื่อยังทรงมีพระชนม์อยู่ พระบรมศพทรงดำอย่างที่ท่านได้ทรงไว้ทุกข์ทูลหม่อมปู่เรื่อยมาเรื่อยมา ก็คลุมพระพักตร์ด้วยแพรดำอันบาง เมื่อวางพระบรมศพลงบนแท่นจึงเลิกผ้าออก ดูย่าเหมือนบรรทมหลับอยู่แต่ดูทรงงามกว่าธรรมดาอีก พิธีสรงน้ำและบรรจุในพระบรมโกศก็เป็นไปตามธรรมดา ข้าพเจ้าจำได้ว่าทูลหม่อมลุงนั้นพระพักตร์แดงก่ำ เข้ากับสีฉลองพระองค์เต็มยศ แดงถาดมหาดเล็ก เนื่องด้วยย่าเป็นสมเด็จพระพันปี จึงไม่มีใครรดน้ำที่พระหัตถ์ในพิธีนั้น รดที่พระบาทกันทั้งสิ้น ข้าพเจ้าจำได้ว่าทรงรองบาทหนังสีดำมัน พอถึงที่ข้าพเจ้าก็ดูเปียกโชก ข้าพเจ้าใจคอตื้นตันหมดเมื่อถึงเวลารดน้ำอดร้องไห้น้ำตาไหลไม่ได้ ทั้งรู้สึกแปลกที่ต้องถวายบังคมพระบรมศพสามทีแทนการหมอบกราบย่าอย่างเร็วๆครั้งหนึ่ง เมื่อเข้าเฝ้าท่านเวลายังมีพระชนม์อยู่ ข้าพเจ้าได้เห็นพิธีบรรจุพระบรมโกศตั้งแต่ต้นจนจบ รู้สึกหวาดเสียวและสังเวชใจอย่างยิ่งในเรื่องการมัดและคลุมพระบรมศพ แต่ต้องขอย้ำว่าหน้าที่เจ้าหน้าที่ภูษามาลาเขาพยายามตั้งอกตั้งใจทำด้วยความเคารพและละมุนละม่อมที่สุด ทูลหม่อมลุงในฐานะเป็นพระโอรสองค์ใหญ่ได้หวีพระเกศา พอเขาเอาหน้ากากทองสวมพระพักตร์ก็เป็นอันแน่ว่าไม่ได้เห็นพระพักตร์อันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาอันสดชื่นนั้นอีกต่อไปในชีวิตนี้ เมื่อบรรจุลงพระลองเงินแล้ว หายท่า